สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่วัดมารวยครับ เพื่อมาขอตามต่อครับเลขงวดที่แล้วหลวงพ่อให้แปดห้าเต็มเต็มงวดนี้มาตามต่อครับ เป็นเลขสร้างวัดเลขหรือเลขสร้างวัด แต่ ตอนนี้วัดมารวยกำลังสร้างครับใครมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมบุญครับ แต่งวดวันที่สอง หลวงพ่อ กรอบเพราะเป็นเลข เพื่อสร้างวัดครับ ถ้าใครมีโชคมีลาภครับ เลขสร้างวัด วัดมารวยกำลังก่อสร้างครับตอนนี้กำลังลงเสาลงปูนอยู่ครับ นี่ครับเป็นเลขสร้างวัด ท่านผู้ชม ให้ถูกมาแล้วครับสามสี่งวดครับติดครับ
ผู้ชมทุกท่านนะครับ
ปล่อยหวยนะครับทุกคน อาจารย์มิตรปล่อยหวย
นี่แหละ
สองหาง
เลขของอาจารย์มิตร ตอนนี้ก็อยู่ที่พักสงฆ์มารวยวัดชัยมงคลนะครับ ทำเฟซบุ๊กอยู่นี่แหละครับ
คำนวณเองเลยใช่ไหมคะ
ให้ฝาก อืม
ครับ
ให้เลขด้วย
ให้เลขด้วย
โอ้
เต็มๆนะครับ ถ้าใครดูดีก็ดูเอาเองนะครับ